สวัสดีครับพ่อเซียนหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เซียนน้อย
เมื่อนี้ก็มากวนอีกคือเก่า
เออบ่เป็นหยัง
อืม เพราะว่า
ในฐานะเฮารู้จักกันเนาะ
เอ้า ก็ยังสั้นตัวเนาะ
เออบ่รู้จักกันบ่ได้มาหากันนี่
แม่นตัว
อืม
ให้ถามแน่บัดนี้เป็นหยังคือมีแต่เซียนน้อยบ่มีเซียนใหญ่บ่
เพลงไหนดีที่ว่าตามเขาเจ้าโทรเขามาหากะ
มื้อนี้
ผู้เว้าพอดีพองามประมาณร้อยสายแล้ว ร้อยสายร้อย
ร้อยสายเฉพาะมื้อนี้บ่
บ่แต่เริ่มแรกแต่เริ่มแรก้แต่ปล่อยหลัก
โอ เขาเจ้าโทรมาว่าจังได
เพิ่นก็ถามเขาว่ามัน เป็นไรพอจักหน่อยบ่แม่น
อ่า
เออเบิ่งใน YouTube ของเพิ่นหั่น งวดก่อนก็ว่าได้อยู่ห้าบาทสิบบาทเพิ่นว่าเนาะ
เออเพิ่นว่าได้ห้าบาทสิบบาท
เออเพิ่นว่าสิบบาทบางคนก็ห้าสิบบาทก็ รายรับของเพิ่นก็บ่รู้จักว่าสิเท่าไหร่
อืม
ก็โทรเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ตาเริ่ม เอฟ ซี เข้ามาปรึกษามาคุยมาจานำ
อืม
เออประมาณเบ้าพอดีมาเกียบเข้าเกียบร้อย
เกือบร้อยสาย
เกียบร้อยสาย เมื่อวานก็โทรมาจากเชียงราย
จากเชียงราย
เชียงรายเมื่อวาน มื้อ
อืม
ใดเนี่ยเขาเจ้าก็มาทุกทุกมุมล่ะไป
ครับผม
ทุกมุม เพิ่นมาก็อยู่ในอุดรเขาก็มีคือกัน
ก็โทรมาหาคือกัน
โทรมาคือกัน ก็เพิ่นก็ เห็นงวดยกศูนย์เจ็ดกับศูนย์สามให้เบิ่งเนาะ
อืมครับ
เออเพิ่นก็ผู้ใดแน่ผู้บ่ใดแน่ผู้ซื้อท่านเพิ่นสั่นเพิ่นว่า
อืมปนเป
เออบัดนี้ว่าอยากได้อีกให้มันแม่นในเรื่องพอว่าสั่น
อืม
เป็นจังไดก็สิมีของขวัญไปให้ดอกว่าซั่น
เออ
พอใช้โทรศัพท์แบบใดก็ใช้แบบ บีบเอาโอ้คันหนูถูกวันนี้หนูส่งโทรศัพท์ซึมเห็นหน้าเลยบัดส่งไปให้ว่าซั่นเออเอาขอบคุณหลายๆเลยว่าซั่นดอก
อ่า เออ <laughs>
เออ ขอบคุณ
อ่า
เออเพิ่นก็คือว่าเพิ่นก็ ไม่เนาะ คันรวยก็สิได้เอาเฮ็ดคือเพิ่นอยู่หรอก
ครับผม อ่ะก็ค่อยพินิจพิจารณาไปแต่บัดนี้คลิปนี้นี่มา
อืม
อ่าถามเน้นย้ำความชัดเจนนี่นี่หลังจากที่ปล่อยไปแล้วมีโตเน้นไป
อืม
ฝันดีบ่สนี่งวดเบิ่งนึงก็เลขฝันเขา
อืมอืม เลขฝันเขา
ตรงๆเลยดิ
เข้าตรงเลย
อ่า
ดีเพราะเขาสามตัวเนาะเจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะ
โอ้
โอ้ย
ย ดูได้บอกกันเขาสามตัวเนาะ
โอ้ย ก็สิ
อ่า
มีแห้งชิ่งตัวแม่นบ่ผู้ซื้อก็ได้
โอ้ ยตัว บัดนี้งวดนี้มีการเปลี่ยนแปลงในบ่ในส่วนตัวเลขเฮา
แล้ว ก็ กับ ก็เท่าเท่าเดิม ก็บ่เกินบ่ไกลก็เพิ่มเพิ่มได้น้อยๆ
เนาะ
อ่า
เอามีเพิ่มไว้บัดนี้มีเพิ่มเนาะ โอ้มีเพิ่มมีเพิ่มเดี๋ยวเด้อบาดนี้เด้อ
เพิ่มอยู่
ในส่วนฝันเด้บัดนี้
คนฝันกับฝันมาเกี่ยวกับรถคันนี้ดิ บ้านนี้เนี่ยห้าแปดนี่แหละ
ใส่ล่ะ โอ้เนี่ยฝันเกี่ยวกับซาเล้งบาดนี้
เออ ซาเล้งงวด
เมื่อนั้นฝันเกี่ยวกับสำล้อ
สามล้ออ่าสามล้อ
ออกศูนย์เจ็ดเลย
ออกศูนย์เจ็ด
งวดนี้ฝันเกี่ยวกับซาเล้งบาดนี้
เออฝันคล้ายๆว่าเฮากับคนของไปขายเนาะ
ค่อยเริ่มสิไล่ค่อยสิไล่เริ่มจากเลขข้อพี่ละเลขข้อ
เออเอา
เลขเครื่อง เลขป้ายทะเบียน
ครับ เออ
พี่แล้วล่ะ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งว่ามันตรงกันบ่ได้ได้จดไว้ว่าเลขป้ายเลขข้อเลขหยัง
อืม ก็
เลขรถ
บ่ได้จด
ไว้จดเนาะ
บ่ได้จดแต่ว่า กับเบิ่งอยู่นะฮะมันก็เป็นห้าแปดห้าสองเนาะ ห้าแปดห้าสอง
อืม บ่แม่นแต่จับคู่แม่น
ยังมาเข้า
ฝันก็ยังแม่นอีกอยู่
เออยังมาเข้ากับรถอีกอยู่
โอ้ย
ไปเปิดเบิ่งเลขอันข้อมันอยู่ใต้บ่อเนาะเดี๋ยวนี้มันอยู่หันนี่มันอยู่เลขเคียงมันอยู่
บ่ธรรมดา เลขข้อคือไปอยู่ใต้บ่อเดี๋ยวนี้
เลขอันเคียงมันบอกเขาบ้าน
เลขเคียง
เลข
ไปอยู่
คือจะ
เครื่องเลข
บ่อนี่คู่
ไปอยู่ทั่วทีบเด้
เครื่อง
มือแม่นบ่ฮะ
เลขเครื่องเลขคัสซี่
เออมันมาอยู่ในใต้บ่อเปิดเบิ่งยังเป็นห้าแปดอยู่หันอยู่
มา
ยังเป็นอยู่
ตรงกัน
แสดงว่าที่เขากับเลขล็อกของเจ้าของว่ามันคือ้
มา โอ เอาเอาเอา ดี เอ็นเอไม่เราถือนะใส่ที่เขียนไว้
เลขไทยกับแม่นเลข
ฮะ
อย่างหลักกับเขากับกัน
เอาเลข เลขที่ ให้ก้อนหนามีตัวใดแน่ก็
เลขนั้นงวดนั้นมีอยู่ห้าห้า ห้าแปด พอแม่นบ่ห้าแปด เอ่อ ห้าสาม ห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้า
ห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้า
เออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งคนมีโชคกำลังเขียน เดี๋ยวจะเฮ็ดตัวใหญ่ให้ เอฟ ซี เบิ่ง เพิ่นบ่เห็นเพิ่นสิว่า เฮาเว้าเอาซื่อๆบัดนี้เพิ่นจำบ่ได้บัดนี้ให้เพิ่นแคปหน้าจอไว้ครับ หลักมีหลักใดแน่หลักน่ะ
นี่ลัก ก็คือแปดร่องห้าเนาะ
โอ้ให้เด่นแปดรองห้าเอา
แปดร่องห้า แปดร่องห้าเลย
เอาเด่นแปดรองห้า อ่ะเด่นแปดรองห้า
เซียนน้อยหลักสิบ
เซียนน้อยหลักสิบ คันซื้อเซียนคันซื้อว่าน้อยนี่มันบอกเลขแม่นรถบอกคือจังไดเนาะ พอสิเปลี่ยนช่องว่าน้อยซะบ่ฮะ
ก็ อาจจะเป็นไปได้
เรียนห้ารองแปด
เด่นห้ารองแปด
เรียนห้ารองแปดเนาะ
เออเด่นห้ารองแปดก็สิมีจับคู่ชุดห้ากับชุดแปด อ่า โอ้ยอยากไล่เสียงรถเด้จะแม่นโพดโพดเฮ็ดจังไดค่อยนอนหลับอยู่นี่เฮียนติดข้าง
เอาบัดนี้ที่ให้มา
โอ้ยลัง
ทาง
มีห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้า
เทือจังมันสิแล่นเข้ามาในห้องในซุ่มน้ำนี่ดิ้
โอ
แปด
แปดห้า
ตายบ่
แปดมีแปดอย่างอีกสามคู่
เด้อัน มีสามหลักมีสามคู่เท่านี้บ่
มันสิมีหกคู่นี่ตะเกา
มันสิมี หลักแปดมันก็มีอยู่แปดหนึ่งแปดสองแปดศูนย์นี่แหละประมาณนี้แหละที่เพิ่มเติมเข้าไป
สองแปดศูนย์ มีมีบ่แม่นอันเข้าก็เว้าแนมแน่มี
บัดนี้บัด อันเก่าก็มีแปดหก เอ่ออันหกแปดสี่แปด
หกแปดสี่แปดเนาะ
ห้าแปด เพราะว่า
แปดสี่แปดห้าแปด
โอ้ย
เอาเขียนรายละเอียดทั้งเบิดเบิ่งดู เขียนรายละเอียดทั้งเบิดแล้วก็ที่ได้จึ้งตัว เดี๋ยวค่อยสิไปเบิ่งเลขรถเพื่อให้มันเข้าประกอบกันกับ อ่าฝันเล่า เลขวันหนึ่งโอ้ว่าแม่นตั้งแต่จับคู่แม่นเนาะ ว่าแม่นว่าจะเลขหลักแม่นอย่างเดียวยังฝันแม่นอีกต่างหากงวดวันหนึ่งนี่เข้า ตรงๆเนาะ
ตัวไหนได้ก่อน
เอา มีตัวใดเนี่ยทั้งเบิด
ฮอดใช้ได้แล้วหรือหันน่ะลักแปดบ่
มีแต่ใส่อันนี้นะ
มีมี
ครับรักแปดครับ
ห้าสามเอาห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้าหลักห้า
ลัก เดี๋ยว แล้วเราบ่ลักหาเนาะลัก
อ่า
ครับ
แปดแปดหนึ่งแปดศูนย์แปด สอง
ครับ
แล้วก็ หกแปดสี่แปดห้าแปด
หกแปดสี่แปดห้าแปด
หกแปดสี่แปดห้าแปดอันนี้เรื่องต่ำเด่นบ่นี่
อ่า
เออ
เออเรื่องอ่าหกแปด
หกแปดโอ้เขียน สี่แปด
สี่แปด อืม
ห้าแปด
ห้าแปด
เอา
อืม
นี่เท่านี้ละ
ทั้งเบิดมีอยู่เก้าหาง
อืม เพิ่มซุ่ม
มีเพิ่มเข้ามาเนาะงวดนี้เนาะ
เพิ่มเข้ามา
ท่านได้ว่องตัวไหนไปพอท่านได้เน้น
มันก็
เอาว่องด้วยบัดนี้ว่อง
ตัวไหนไป
ห้อย คือวงตัวหนึงคือห่วงตัวหนึงเถอะวะ
ฮะ
คือห่วงกูโตเถอะ
ว่องเบิดสุโตเราได้
กับว่าเป็นยัง
วงมารบยัง
ว่องเบิดรถให้ให้มันถือใจเจ้ารถ
วง โอ้ยดอวงมาสุดโตวะดิแหม
นี่แหละผู้โทรมากก็ว่าอยากให้เน้นจักสิเน้นตัวใด
ครับเอาตัวขึ้นมากโลดนะครับ
มักคู่โตอันเด็
มักเด้ว่าสันฮะ
มันมากูโตเนาะ
ความหมายพ่อมันมักคู่โต
กันมากหลายป่านนั้นข่อยก็เปลี่ยนเสี้ยนในตัวกันเว้าของฉัน
เอาถ้าทางสันเพิ่มไปจักสี่ห้าโตเนี่ยมีมีเลขเบอร์น็อตอยู่ดิ น็อตในรถน่ะ
เอาสิไปเบิ่งเลขรถ ว่ามันตรงตัวใดก็มาว่องตัวนั้นเพราะว่าเลขฝันเราคักอยู่ดิ
ทะเบียนซาเล้งนี่บ่ ทะเบียนซาเล้งบ่
ทะเบียนมีตัวใด
ห้าแปดห้าสอง
นั่นห้าแปดห้าสองมีจักอันบ่หรืออยู่หัน
ครับทะเบียนรถห้าแปดห้าสอง
นั่นนี่ ห้าแปดนี่
เข้าห้าเปียด
โอ้เขา
อ่า เลขเครื่องย่างไปอีกรอบนึง
เลขเครื่องบ่
เออเลขเครื่องบัน
อุ้ยสิบ่ได้เอาน็อตเอาสิบ่ได้เอาไขควงไปงัดเบิ่ง
อ่า
อ่ากุญแจเปิดเบิ่งอยู่บ่มันแม่นตัวเดียวกันบ่
บ่บาดนี้
อ่าเอา
มือหนึ่งเติมน้ำมันเบิ่งอยู่โอ้มันคือเข้ากันคักแท้ว่าซั่นนี่มันยังไปเปิดเบิ่งนะ
ก็มาเข่าคักแต่ที่ โอ้ย
เอาหินเจียนะมาพารถน่ะ
อืม
เนี่ย เจ็ดแปดห้าหนึ่งตัว
เอาเจ็ดแปดห้าบาทนี่
นั่นเห็นบ่
นั่น
เจ็ดแปด
เอาเลขเลขตัวถังรถเจ็ดแปดห้าบาทนี่เลขทะเบียนห้าห้าแปดเจ็ดบ่
แล้วเขา เออ
เพราะเลขทะเบียนห้าแปดห้าสอง
ห้าแปดห้าสองเลขทะเบียนนะ
ตัวตัวในตัวอะไรแบบนี้
ครับ
ตัวไหน
แปดห้า
เจ็ดแปดห้าสามตัวหลัง
เจ็ดแปดห้าสามตัวหลังโอ้เขียนไว้เนี่ยเขียนไว้เนี่ยเร็วเขียนไว้เดี๋ยวสิได้เว้าอ่าปิดท้ายให้ เอฟ ซี ฟัง เอาตัดสินใจ บาดนี้เดี๋ยวจะฟังมาเลขข้อบาดนี้
ว้าย
เลขเคียงเบิ่งหรอบ่เลขเคียง
อันนั่นละตัวเลขตัวเดียวกันละอันนี้แหละครับคัตซี่
ก็ว่างันละ
เครื่องเครื่องกันเดียวกันบ่
อันเดียวกันมันเขียนใส่หลังไว้
เลขเครื่องยนต์น่ะ มันบ่ทันเต็มหน้ากระดาษรถจักรซีซีครับ
เขาหาแปดขึ้นมาตรงกันแต่ละ
เนี่ยกำลังสิวงเบิดสุโตอีกอีหลีดิเดี๋ยวนี้ โอ้ยอย่าเฮ็ดคักปานนั้นต่อข่อยก็อุกอังคือกัน
บอก
ห้าแปดพ่อเอาบ่ห้าแปดนะพ่อเอาแม่ห้าแปดนะวงอีกอันนึง
มันสิมาวงหมดมันก็วงอีกบัดนี้
เอากะซีหางกันบ่ถือว่าหลายตัวนี้นะครับ
บ่
เลขเก้าหางเนาะวงไปสี่เนาะ
เพราะว่ามันตรงมันเป็นความฝันแม่นบ่เลขห้าแปดเนี่ยห้าแปดเป็น
แมนแมน
เออ
ความฝัน
ความฝันบ่
อ่า
ครับ เป็นเลขความฝัน
อ่า
ฝันซาเล้งทะเบียนมันก็ห้าแปด
อ่า
เลขเครื่องกับเจ็ดแปดห้า
อ่า
เอาบัดนี้
มันตรงกันกัน
ตรงกัน
กันตรงกันหลายอย่าง
ครับ
ตรงตรงมามันมาหลาย
อ่า เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเอาไอเขียนหมายเลขเครื่องกับหมายเลขอันนี้ตัวไอ รถให้เนี่ยเพราะว่าสิได้สรุปให้ เอฟ ซี ฟัง คิดว่าที่เขาบ่เลขงวดนี้ไอ้
คิดว่าอยู่
คิดว่าที่เขาอยู่ จะมาเจ้าฝันนี่ ฝันนี่มันมักเข่าเจ้าฝันนะ จังหวัดก้อนกับบ้านมันเข่าอย่างจังอยู่
รถซาเล้ง
งวดนี้ให้ว่านาจับตามองอยู่ดิเนาะนาจับตานาเอาไปเป็นแนวทางอยู่ กับพินิจพิจารณาดีๆครับมาพูดเลขมันก็มีถือมีผิดเนาะ
แม่น
เสี้ยนหน่อยก็อยากให้ถือปานหยัง
โอ้ยก็อยากให้ถือเนาะ
อืม อยากให้ได้โชคได้ใช้น้ำบ่แม่นหยังดอกเออไหนๆแบ่งปันแล้วเนี่ยแบ่งปันให้พ่อพี่น้องเสียเงินก็บ่มักดีเนาะ
บ่แล้วอยากให้ถือ
อืม
เรียก ผู้หน้าผู้ตาตามมันโทรมาเพิ่นก็อยากได้ตัวเด็ด
ครับ
เออตัวเด็ดตัวสามตัวว่าซั่น
อ่า
สามตัวนะพ่อว่าซั่นโอ้ยสามตัวตัวใดเนาะบาดนี้ที่เน้นๆก็คือเป็นห้าเจ็ดเด้อ
อ่าอ่า
คันสิเอาตัวสามนี่ เอาสามตัวใส่นี่ก็ในการคิด ส่วนมากมันก็คัน ห้าเจ็ดแล้วต้องเอาสามเข้าใส่
เอาสามก็ใส่
สาม
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
ห่วย คือว่าคืออาวุธสงครามแต่ละบัน
นั่นแหละนั่นแหละ มันมาในรูปแบบนั้นคันมาได้คันมาบ่ได้ก็ต้องมาเป็น
บ่
ห้าเจ็ดห้าแปดก็พอใจละแม่น้บ่
โอ ครับ
เออห้าเจ็ดห้าแปดก็พอ
เจ็ดแปดห้านี่เป็นสามตัวหลังนะเลขเครื่อง
เออเออเออเจ็ดแปดห้าสามตัวหลังของเลขเครื่องเอาโชว์บันนี้ไอ้โชว์ เออนั่นเห็นมาเอา เอาเห็นไปพ่อพี่น้องครับ
เฮ็ดดีๆเออ
เออเอา
นั่นล่ะ
ครับเอาเอียงมั่งพี่เอียงหน่อยไอ้เออนี่แหละเอาโอเค
ใครอยู่เอาหัวขึ้นว่างันว่าสิเอาหัวลงไหม
อ่าชัดเจนอ่าเดี๋ยว
ทั้งทั้งไตมันทั้งไตมันบั่มเข้าไปไหม
บังเออ
บ่แม่นครับมัน
มันโกงบ่
อืม
มันโกงมันโกงอ่าจับนี่ครับจับนี่
เออมันตรงเอา จับเออนั่น
ครับนี่ละเอ
เออนั่นเอา ตอนนี้
อง่ายๆกันง่าย
กำลัง บอกวิธีจับนะครับ ตอนนี้ก็ได้
วิธีการจับที่ถูกต้องนะครับ
เออวิธีการจับที่ถูกต้อง อ่าบัดนี้ครับจิมาสรุปตัวเลขของเซียนน้อย หลักสิบนะครับราชาหลักสิบ อ่าสำหรับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้าครับพ่อพี่น้องครับ เลขทั้งเบิดทั้งมวลของงวดนี้นะครับก็มีการ เปลี่ยนแปลง เพิ่มเติมขึ้นมาอีกสามตัว อ่าแล้วก็มีฝันเนี่ย เรียกฝันฝันเห็นรถงวดก่อนก็ฝันเห็นรถสำล้อก็ออกรถสำล้องวดนี้ฝันเห็นรถซาเล้งแล้วก็จะเข้าซาเล้งบ่กะ ลองพินิจพิจารณาเบิ่งนะครับ เลข เดี๋ยวอย่างกล้องไหนมันชัดๆกันมาเลย หลักห้านะครับ เพิ่นเด่นมาสองหลักก็คือ เด่นห้ารองแปดนะครับ ตัวนี้บ่จำกัดว่าสิเป็นบนเป็นล่างใดๆเด้ออ่าผู้ใดมักล่างก็ ไปทื่นล่างผู้ใดมักบนก็ไปทื่นบน อ่าแต่ว่าก็ใส่สติดีๆใส่วิจารณญาณก่อนสิลงทุนวันต่อไปทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทาง ในส่วนหลักห้า จับคู่แล้วก็ได้มาสามชุดนะครับก็มีห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้า นะครับ แล้วในส่วนแปดบัดนี้ มีแปดหนึ่งแปดสองแปดศูนย์ มีกันเข้ามาครับหลักหกแต่ว่าหลักหกสิติดแปดคือ เอาง่ายๆว่าหลักแปดเนี่ยบางที่อาจสิมาหน่วยจังสีนะเพิ่นก็เลยกันไว้ก็มีหกแปดสี่แปดห้าแปดตัวเน้นทั้งเบิดทั้งมวลมีอยู่สี่หาง อ่ามีห้าเจ็ด ห้าเก้าแปดหนึ่งห้าแปด อ่าตามนี้ครับ แล้ววันนี้ก็สิมาเบิ่งในส่วนเลข ฝันเห็นรถซาเล้ง อ่าทะเบียนนะครับ ทะเบียนรถคือห้าแปดห้าสอง ส่วนเลขเครื่องยนต์ครับ เลขตัวถังเลขเครื่องยนต์ได้เจ็ดแปดห้าคือตัวท้ายนะครับเด้อเจ็ดแปดห้าเด้อ เออฉะนั้นแล้วก็ลองเอาไปเป็นแนวทางลองเบิ่งกระเทียมมีโอกาสได้โชคได้ชัยครับพ่อเซียนน้อย ต่อเป็นงวดที่จักงวดเหรอฮะ
เดี๋ยวที่สาม
งวดที่สามเออเป็นงวดที่สามต่อไป
ครับเดี๋ยวที่สาม
อ่าแต่ว่าที่จริงแล้วก็ถือมาอยู่หรอกมาหลุดงวดหนึ่งวะ
แมนครับลุดลุกวันหนึ่งเราเขามาตอนหนึ่งเรามาสองแล้ว
หลุดงวดหนึ่ง อ่า อ่า
ครับ
หลุดหนึ่งงวดนะครับ ถูกมาตลอดแล้วก็มาหลุดหนึ่งงวด แล้วมาเข้ามาต่อมาสองงวด
ครับ
งวดนี้ก็คืองวดที่สามก็ยังมีโอกาสลุ้นอีกอยู่ เอาถึกวิทย์จะมากันครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านสำหรับคลิปนี้ก็ที อ่า จบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้นะครับ เดี๋ยวจ้อมือจ้อเว้นก็จะมากวนพ่อเซียนน้อยหลักสิบอีกรอบนึงครับพ่อพี่น้องครับ อ่ะขอบคุณพ่อเซียนน้อยหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ